สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตร Autosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับบนถนนงามวงวาน ติดกับงามวงวานสามสิบนะครับริมถนนใหญ่เลย ติดถนนใหญ่นะครับ มีที่จอดรถด้านหลังนะครับเข้าซอยสามสิบเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับมีที่จอดรถเลย อ้าววันนี้เรามาพบกับเจ้า Cb650f นะครับโฉมสิบสามนะครับลากจดสิบเจ็ดนะครับ ดูสภาพกัน ภาพ มีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับที่สติกเกอร์ ทำสีฝาแข้งมาเป็นปีสิบเจ็ดนะครับ โฉมสิบสามพูดกันอีกที ท่อ DAIVO นะครับ ท้ายสั้น กันดีดนะครับ ยางพอมีนะครับ โซ่สเตอร์ยังพอใช้ได้นะครับ เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ จานหม้อน้ำนะครับ มาดูไมค์กันนะครับ ไมค์หมื่นสองนะครับ ฟังเสียงท่อกัน ลั่นๆนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฉัตร Autosalon ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ